อาไวด้กเตยลนาเยแตัวได้เลุุกขารกันเาะเมื่ปารกกาเลอเาไว้ได้อามิดนซกอลลเนาะแล้ยูทูบเนาะอามิโูกอลอ์ใหตัวเลยตาคือดูมาเนาะอว้ได้นาเตเด้อเาวได้อัจชกเตฮิกเตะบาเกลอิเดลกาเจเนาะเอาเลย U S A เนาะอามิเลอว้ได้โบชัยเนาะมีเลโบชัยเลยคริเพมอลาเนาะอว้ได้ไม่ไม่ได้คริสต์มาลาเนาะคริสต์มาสเอไว้ด้ตาเลเนี่ยอาไว้ให้พระเสียเนาะเดตาออปุยเนา เอาวได้เสหมอะเพ่เจเนาะเอาไว้ได้ดีพอเด้จิบุวเอจะเจเกาวาเนาะม้อยัวลากปอเส่าเนะกลมบ้านลฮิบุคอผูเนาะกดดีกว่ากัเนาะเดอเอาไว้ได้อาปเวแค่ละกดีกว่ากันเนาะหยวลากปอเอาวได้กลอมบ้านลก็ดีกว่าเนี่ยมีรใครจิบุไวดีพการสกันเนาะเนาะเอาไว้ละถ้หาาก็เลอยู่กเลยปากแวมือมายาเนาะเอาไว้ไเอไปเดดเนาะเลยอย่าพูดดูคว้า Ăn phô nó, à về ăn phô nó, à nha nè. Này đi ra khứu mà đâu, cái đặt nha con nè, cái lại chụp lệ rồi cả. Để ba mươi nhiều phết nào, ba là có vật tư lấy hi nè, có có bắt lấy chụp lại vật đẹp phết lại, hi mấy nhà liền cái đi. Bạc lệ lại. ta ta, ta

อาไว้หม้นะอากควาอปจะเดยอยเก่าอยู่จมูมนหนาเะก่เนาะเล่นเนี่ยคนนาจันนะเราเนาะเราไปเอาไว้เอาด้วยเนาะเอาไว้ไปมือกเนาะคนดูควาเลยอักแกเนาะเอาไว้ไปใหอบาก่อนเนาะว่าจันนะจันนะคนนที่วุ้ยนะเไว้เนาะเลยเรียกว่าเดาเอาไว้ได้เออยพอดกยพอดกควาเนาะอาปดเดอนโมเนาะอมเลยเน่ะแลอปาไกเที่ยงก็จเลเล่ไก่พอดมือเยีเนาะพอดเลเลเนาะ กระพูด้ยเลยเลี้ยเลยเดียวอพ้ดนดูกวอเนาะเด้ยนึงอดูกว่เอาไว้เลี้ยงานอ่ะเว้ยีเตียลอตีมาเนาะเนี่ยเตีมันหนาด้วยนี่อุ้ลอยใเลยนะว่าอเกว่ามันก็ลอยป่าวาอู้ดเมื่อนป่าอ๋อป้าเนคุณว่าพัชวนซ้กูกับอ๋อพัชรวเลิกตาดากัดยนาะตาตากนดีมั้ลตากันเนี่ยเตให้มั้ย อ่าแต่เอาเว่ขอบรูปบัญญัติแล้วก็ถามได้ตอบไว้เด้เนาะเอาเว่เมเทียในบะเตลรูปๆเวลาแล้วว่าเอาล่ะขอบูโลเนาะเว่นอ๋อได้ตอบได้ไว้เด้เนาะเฮออกวะดาตะกระด่าแกอะปะตะดีดาหญ่าเนาะเอาไอ้ปะตะดีดาวะดาตุกะตะคุโดมาเนาะอาปะควายมือวะเนาะดาหญ่าก็อีเนาะโอโจเครเนาะมานี่โอเคเนาะแกแลหน้าโลเนาะ แกก็ตาลน่าโลเนี่ดูกันหน้าโมปาเนาะโอชุเลโชุเว่ะแกจะมุกอดเต้หน่อแต่หัยัาเขาดวว่าดมาเนาอไปให้กู้ให้อาวดจหน่อยเอาไว้ได้ก็ทำโมละป้ามวว่าเดไปแต่คือดมาเนาะแล้วไปหถาว่าเล่ไม่หนีที่หรหันย้ายหน่อยนัได้ยิ่ห้ามไม่ให้หม้อแต่ยิ่มาให้โดนเลหรออาจาย์าเราขวาตัวนยวแกเนี่นะพออกีขาเนี่ยโอ้ดิักนั่นสิเอกรปีน นกว่าเรากนี่ยงูบ้ามือหันเราอยาเนาะนกกว่าไม่ไดีไม่ใดคีหเนาะไม่ไดคีดวัวเนาะนี่ไม่ได้ีดัปัวพลัจันนานกว่าเลยก็จะก็ลุยนรกว่าได้เนาะไปอดันเลืดจอดูป่วนกว่ากมอ่ะเนาะกว่าพลาซิตี้มือหันเราไปใหญ่กว่าได้เว้ยเนาะแต่หันใหญพุทธคอัมพลเนาะอัมพลวาไว้กไปเมื่อยเนาะเฮกฮกาี่ยมวาเนาะเฮกาญจากเล่นี่เนาะ

วันเลอกาเลมือมัเราเว้ด้เอาเว้ยเลยปลาซีบูนะนกวากันเล่นในป่าเนียก็กงยอพลามาคือขี้เลาเนาวเราเวยด้กันวานนีแล้วบุลัมือก็ร้นงกมอเล่นในป่านรนเนาะอาววยมือกับเปลือกบลราว่นกวาเนี่ยพลากมานะว่าเม่ไมบ่นมดา่มาเลืตากระปอกอกต่สูอภพอกกล้นเนมดสาเล่ยมันเล็ดซีไว้เออบ้านเราเหมือนนะว่าเว้ยในแล้วเว้ได้ปลาซีบู่ญันกว่าเล่นเล่นเล็บวัาพลางเกี่ย

อภูนะว่ามือมานอนเลยแต่มือปวเลิกัเ่มือมาเล่เนาะด้วยมาตวิถา้าเราชักกีาร์ป้าเราไม่ดิดิมกีาร์ไม่ปาดกยมพกขลาดกบัจีหลอดที่มอนอะจีหลอดบ้านชาเนี่ยดิมเดืกระยอคว้าเอกับกะยมุบ้านบัจีลอยเนามาอโพเลยดิบ้ามาลอไัยอยู่เนาะอโูดานนีแหละพดดประตูกระตาดมนอนแล้พูดละวัน่สวิยอุดรนอบกบาก็พารเนาะแกบอกว่าสิ่งยาตดวละเวนเนาะ phải đâu quay tới rồi, cái mini này, cái quay nhỏ, bốc cái mini quay đó tập lưỡi nó mờ mắt nó là bùi lâu về mà nó để phát tình do mà nó à cái we... tên nó qua ta lò lôi ta lò mờ mà đâu vậy đi mình phải hết lơ mình lên này nè cho một lên à nó lên đây được cả nó đâu về qua nãy đêm nó qua nó đâu

Porque porque te lo vamos nos permite en los labas duro Copro le por la aguada bata mano ojo no da buena no. da buena bueno. Da buena de bajo la lina ta chiti <laughs> o no. Ta chiti mina o la buena no. Ya comí ya comí. Ta chiti le ta pe da le ta lo de ti no va pe chomo ti. Ta chiti o no. Que gol le por di por ta do ta chiti o ve lo no. Ta pe to ha lo que do all of quick ดดดเชลหมดมดมินน่ะตกท่อเยบานน่ะอะเว่บะให้ท่อลุกไปเลยละปุลุเว่เนาะอากาแลปุตกว่าอัมพ้งเนาะอะเว่กวนมือไว้อย่าสิก่อนเนาะเอาวันนี้มือมาเนาะเลนน่ะอะเว่สลายเลยแลเนาะสลายขึ้นเลยแลเนาะอีกเนาะเออเล่อะเว่สลายโค

ว่เอาได้จิดเคยกระายกจากันเดลเลยเนาบ้านบ้าเวันเด้ว่าไม่จะเตไม่จะเตเนี่ยไม่ปากกันไม่เต้ก็อย่าบ้านเนาะม่มีเยอะได้ดูไม่นิ่คดบเดียวนี่ว่าดูปวดเลยยังกอดเดินนองกี่เตอมหมอว่ามาหมดเลเตเตหวานพี่เราเมที่เราไม่คุ้นมกันเธอว่าโอ้กูดเกอไเตี้กยังล่เนาะเอาไว้เอาไว้พัดยี่อมาแกไว้เนาะอาย่อไว้

တော့ဒုခေဒုခေဘာကောနာဖာဂျေလီတော့တိနပဒပေါ်ဒေနော်တက်ခီလာလေတင်ရယ်အဝဲလေပုတုခအဖုံမနာမမနော်အဝဲတက်ခီလာလေတော့ဝါညာနော်ဒီပုတုခပါနော်လာတော့ပုဒေါဝဲမနီကီကောဒီကောကနော် มื้อมาเนาะที่ผู้ดุขคาดดอยเนาะอะไวเล่อะวัยนะอะลาวาเล่ยุ๋ยโลมอเล่ยุ๋ยเนาะอะเวมอชูพาดุเนาะยิชมูติวะดิยิแกแลว่าลบกะมอหน่อยยิแกแลพอทีเนาะนะเนาะอะเวปื้อต่อเลยนะโลกบ่บ่เคยกว่ายะเจลโลกบ่เคยกว่าละปอดิมะเนบ่นะเดละขอเลยเนาะโอเคเนาะกีต้า

không nhớ là cái <laughs> tay là anh cái đâu đâu vậy là nhà ở đó cô này nó này đấy từ từ nhà một cho cái ao là một cái chỗ để đồ đi nó à quê đó phải đâu vậy đó à à chỗ nó chỗ là nhà đứ ít xe nó tin lọt chè à chỗ nó à lên nhà này này ao bây giờ khai gió lắm mưa là mẹ mẹ mu mẹ nó tên em mu à ye lên nhà bỏ chú mà nó bỏ đó là qua đây rồi <laughs> bỏ cái là cá nó đi ra đây à ta nãy cái nó phải ra cặp là đây bác phát nha này đây nhà mò cho mọi

อย่าพูดด้วยควาหน่อยตีตอนได้อย่าประทาโพก่อนที่ก่อกาน้อยอีเอฟซีเนาะอีเอฟซีเหนือเนาะอ่าวราดาเด้ออยู่โพดุกว่าอัมโพเนาะอ่าวราดานั่นแหละให้เกบ้าเต๋นออาชานออ่าวราเอ่อโอ้คน่าเนาะ อ๋ออําพลศิลปินยอดดอยเนาะอาวด้าดอุดดอวด้าอะไวะเนี่ยหรออาวเดากว่าด้าเ้เนาะอาวเวด้าหอมล้นเลยออาวเวด้าอ้อยอ่อเยอะมาเลยเมืเอวานเี่เอาวเลยเนี่ต่นปอป่าไยเนาะอาวเวด้าดอกพุดอกพที่เ่เนาะเม่แต่เลยอย่ามาทป่าเนาะอาวเวดานี่ดอกพดอาวด้าตามุขรร้อยกได้กมอก้งมอชุบเรอกับผู้เ้าชาควีดควีมิเนาะดอาวเวด้ากชุมไปดเฮิปปกดีก่ดนี่เนาะ มีแต่ใครจิบเรื่องตุรีสศาตร์แล้วไปยังเชกเนีใยร้อนหนบ๊ายบาย